ตัวบ้าเลยวะเนี่ย แล้วสอยบอสสอยบอส เอออืม โดนถ่วงขาอุ้ยลอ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 ยชิบหายแล้วพี่ดิวไปตรงน้ำพี่ดิวไปตรงน้ำ
เอารู้เรื่อง กอดตัวไว้กอด
ไออาร์มเจออะไรโอ้โห
เนี่ยพี่อะไรนะ
ไออาร์มไออาร์มลงน้ำอาร์มลงน้ำ ลงน้ำอาร์มมันวิ่งเร็ว โอ้โหโอ้โหโอ้โอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวติด slow
ต่อหน้าเลย
มันติด slow อะ เวนเอ้ย slow ไม่เท่าไหร่ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ part ที่สามหรือว่าเดินทางมาถึง part สุดท้ายกันแล้วซึ่งใน part นี้พวกผมก็มาพี่นิวกลับมาแล้วแล้วก็เราน่าจะไปสำรวจกันเพราะว่าเบื้องหลังที่พวกเราไปเล่นกันเนี่ยได้ทำการฟาร์ม diamond กันไปประมาณหนึ่งแล้วอุ๊ย ทำไมพี่เห็น Herobrine มายืนจ้อง โอเค
เรื่องปกติ
งั้นเดี๋ยววันนี้พวกเราออกไปสำรวจด้วยกันสามคนดีกว่า แต่ตอนนี้พี่นิวนิ่งไปแล้ว อุ๊ยติด slow โอ้โหถ่วงขา มาพี่นิว
โอ้ยโอ้ย
โอ้โหเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาช่วยอยู่มาช่วยอยู่ โอ้ โอ้โอ้เข้าใกล้ไม่ได้เข้าใกล้แล้วตามตาบอดตาบอด
บอดตาบอดตาบอด
โอ้ยอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไร
ตัวอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตาบอดแป๊บนึง เอาแล้วไปไปไหนแล้วเอา
แล้ว
ไปหากับพี่นิวแล้ว
มันโดนพลังไพ่ทาโร่ผมไป
แต่ไอ้นี่มันตัวอะไรโอ้โอ้ slow ที่ถ่วงขา มันเป็นมิตรปะเนี่ย ใช่ไหมมันเป็นมิตรกับเราไหม
ลองตีดูดิ
มันไม่ทำอะไร มันมองหน้าเฉยมันไม่ทำอะไรโอเค
เออ โดนถ่วง
น่าจะเป็นมิตรอยู่ แล้วเราจะได้ออกไปสำรวจเมื่อไหร่เดี๋ยวโดนถ่วงขาอยู่ ไปะ งั้นเดี๋ยวเราเดินสำรวจไปด้านหน้าแล้วกันไปะ ของกุ้งของกินน่าจะมีกันพร้อมนะมีขนมปังเยอะอยู่เดี๋ยวแบ่งๆกันไป ไปกัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สำรวจไปเรื่อยๆเผื่อเราจะเจออะไรใหม่ๆกันอุ๊ย อะไรอ่ะเฮ้ย มาแล้ว เอา
เอ้า
เอา
อะไรอ่ะไอ
โอ้ยแล้วโดนถ่วงขาอีกแล้วทำไมโดนถ่วงขาโคตรบ่อยเลย ปะ
อะไรอ่ะเมื่อกี้
โอ้ โอ้
มืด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 ติดมืด
เอา เฮ้ยโดนเอาโหเอฟเฟกต์บ้าเลยเนี่ยทำไมมันเยอะขนาดเนี้ย
โอ้โหมืดขุดช้า
ใช่
วิ่งช้า
ทุกอย่างโอ้ slow motion อะไร
พี่ พี่เอ๊ะตัวอะไรด้านหลังเนี่ย
อะไรโอ้โหแป๊บนึงแป๊บนึง
หลัง
slow motion อยู่มาติดโอ้โหแล้วทำไมมันโผล่มาเยอะขนาดนี้วะแป๊บนึงแป๊บแป๊บแป๊บถ่วงขาติดถ่วงขาอยู่ โอ้โหโคตรนาน เอาแม่ง warp ไปด้วยไออาร์มข้างหลังไออาร์มข้างหลัง โอ้โหโดนถ่วงขาไม่หยุดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคหายแล้วหายแล้วไปไหนแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แล้วไอตัวขาขาโอ้โหสถานะหน้าก็ขึ้น
ไอตัวนี้มันยอมสองตัวนะ
เฮ้ยโดนถ่วงขาไม่หยุดเลยอะ อืมอืมอุ้ยไอตัวฟ้าช่วยตี โอ้โหโอ้โหแม่ง warp warp มัน warp สู้โคตรยากเลยมันถ่วงขา มองไม่เห็นมองไม่เห็นตาบอดตาบอด
เรียบร้อยเรียบร้อย
เอา
ได้อะไรมาเนี่ย
ได้อะไรพี่นิว
เนี่ย
น่าจะเอาไปทำอาวุธนะอันนี้ถ้าจำไม่ผิดอะ ปะโอ้โหยังโดนถ่วงขาไม่หยุดเลย
โดนถ่วงขายังบ่อยเลย
มีใครได้ยินเสียงขำปะ
อ๋อมันเป็น มันเป็นเนื้อเยื่อของพวกลัทธิ
ได้ยินเสียงขำ โอ้ ทำไมโดนถ่วงขาไม่หยุดเลยวะเออ
โดนถ่วงขาอีกแล้ว เป็นไปได้สองสามเก้าโดนถ่วงขาสองสามเก้าโดนถ่วงขา
ปะปะปะ ไปกันเถอะออกห่างตรงนี้ดีกว่าพี่ว่าตรงที่เรายืนอยู่อาจจะมีผีก็ได้ ไป ข้ามแม่น้ำ ตรงนั้นมันอาจจะมีผีหรืออะไรไม่รู้โอ้โหแล้วโดนรัวๆเลยประเด็นน่ะ ไป มาเร็ว มาเร็ว เรากองทัพปราบผีของพวกเรา อย่าว่าไปตอนอุ๊ยอะไรโอ้โหอะไรอีกวะเนี่ยไออาร์มทำไมมันโผล่บ่อยจังอะ อืมอืมเอามัน เอามันพี่นิว โอ้โหโอ้โหเลือดแม่งเยอะจะตายแล้วจะตายแล้ว เลือดมันเท่าไหร่โอ้โดนโดนเหมือนกันโดนเหมือนกันอุ้ยพูดมาช่วย
โดนถ่วงขา
เทวดาประจำตัวเรามาช่วย อุ้ยรองเท้าอะไรอาร์ม เห็นเหมือนรองเท้าติดปีก
รองเท้าเหล็กโง่
เอาเหรอ แป๊บนึงโดนถ่วงขา เฮ้ยเมื่อกี้น้องพูดมาช่วยเรานะน่ะ โอ้ยถ่วงขาไม่หยุดเลย
ๆเดินสับสามเก้าโดนถ่วงขาเจริญอย่างเงี้ย
โอ้โห มันเป็นถ่วงขาแบบสามวิแต่สามวิมันแบบสามแล้วก็สามแล้วก็สามไม่ยอมแบบลดไปสองโอเคหายละ โอ้ไปเรื่อยๆแหละข้างหน้า ออกสำรวจสามคน โอ้ย
โดนอีกแล้วโอ้โห
ไป ไปกันต่อไปกันต่อโอ้โหโดนอีกแล้ว ไม่มันถ่วงขาไม่หยุดเลยวะ
ก็ไม่โดนกันบ่อยเนี่ย
พี่นิวไม่โดนเลยเหรอ
ไม่โดนเลย
ผมโดนตลอดเลย
เดินไปสองสามเก้าโดนอ่ะ
ถ่วงแบบ ประมาณหกวิอ่ะมันไม่ใช่สามวิอ่ะโดนปุ๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขวาพี่นิวขวามือขวานู่นบนเขาเอาหายแล้ว เอ้าท้องฟ้าดำ
อะไรโอ้โหอ๋อเอามืดมืดเออมึนมึนมึนอ๋อ
เฮ้ย โอ้โห โดนจำสแกร์พี่ตายเลยเดี๋ยวไปหาแป๊บนึง เห็นมันอยู่ในถ้ำเมื่อกี้เนี้ยหันไปทีคือตายเลย เดี๋ยวไปหา
อะไรเนี่ย
ตัวอะไรวะได้ยินแต่เสียงไม่เห็นตัวอะไรเลย
เฮ้ยทำไมหลอดมาเป็นหลอดบอสอะ
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะเจออะไรกัน เฮ้ยเจออะไรกันอาร์มพี่นิว
ไม่รู้ หลอดมันเป็นหลอดบอสอะ
ผมกำลังไปรอก่อน
กระดูก
แล้วเจอตัวมันป่ะหรือว่าเจอแค่หลอด
โอ้มาทั้งตัวทั้งลูกน้องมันเลยเนี่ย
อุ้ยมันมันบอสมันบอสมันบอส
กำลังไป รอด้วยกำลังไปช่วยกำลังไปช่วยไหวเปล่า
โอ้โหเอาอะไรไปไหวกัน
มาแล้วอาพี่เห็นอาร์มแล้ว
อันนี้บอสนี่บอส
พี่เห็นอาร์มแล้วพี่เห็นอาร์มแล้ว
อุ้ย
โอ้โห
อืม
อะไรตกลงมาจากฟ้าวะน่ะ
โอ้โห สี่ร้อยสี่ร้อย
โอ้โห กำลังไปพี่นิวอาร์มไปช่วยพี่นิวเร็วโอ้โห ตัวบ้าเลยวะน่ะ แล้วสอยบอสสอยบอสเอออืม
โอ้โห
โดนถ่วงขาอุ้ยลอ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 ย
เอารู้เรื่อง
ร้อย
ชิบหายแล้วพี่นิวไปตรงน้ำพี่นิวไปตรงน้ำไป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 ชิบหายแล้ว
พี่ต้องเกาะตัวไว้เกาะที่สูงไว้
โอ้โหครึ่งหลอดอืมอืมอืม
อืมโอเค รอดรอดรอด
อืม โอ้ยเลือดสี่ร้อยไอ้บ้า ชิบหายละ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 
เดี๋ยวจะกินแอปเปิลทอง
โอ้โห โอ้โหเฮือ
โอ้
อุ้ยถ้าเกิดโดนไอ้ตัวนั้นคือทีเดียวตายเลยอะ
เฮ้ยผมตีมันไม่โดนอ่ะเออมันอยู่ในสถานะแบบตีไม่ได้หรือเปล่าเนี่ย
กำลังไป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  กำลังไปกำลังไปมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยลอยลอย
มันจะสนาว
รอ
แม่น้ำแม่
ตีอยู่ตีอยู่
อุ้ย
ตีอยู่เลือดไปละสองร้อย
อุ้ยอุ้ย
เร็ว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 
หวังเวท
อุ้ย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 
เหลือร้อยเหลือร้อยหกสิบเหลือร้อยหกสิบ โอ้โหกระเด็นโอ้โห เหลือสามหัวใจไอเวนชิบหายแล้วเหลือสามหัวใจ
ผมรออยู่พี่
กำลังไปกำลังไป
ผมรออยู่ผมรออยู่
ไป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 โอ้โหจะตาย มาแล้ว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 อืมอืม
ไอ้ประจองต้องเข้า
เรียบร้อยมันตายแล้ว
รอรอ รอ
โอ้ยร่างสองชิบหายมันมีร่างสอง
มันมีสองเฟสเหรอพี่
เฟสสอง
โอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงใช่มันมีสองเฟสมันมีสองเฟส
โอ้ พี่ทีเดียวตายเลยเมื่อกี้ผมตีผมติดผมดีผมถือโทษทันอ่ะ
เดี๋ยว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  พี่ถือพี่พี่พี่ไอ้นี่อยู่โดนติดสถานะโอ้ยโดน warp
ของผมหมดแล้วอ่ะพี่แอปเปิลทองกับโทเทมผมหมดแล้วอ่ะ
โดน warp ลากโอ้โหพี่โดนลากไปตีเมื่อกี้นี่มัน warp พี่แล้วมันก็ลากพี่ไปตี ไอ้อาร์มโอ้โห
โอ้ ติดเน็ตอีกแล้วติดเน็ตอีกแล้ว
โอ้ย slow จัดเลย ตายตายกันหมดเลยเหรอ
โอ้ ตัวอะไรอ่ะ
เรา เราต้องทำโล่ว่ะ มีใครมีเหล็กเหลือปะเราต้องทำโล่
อยู่ในบ้านนะ
เหล็ก อยู่ในบ้าน
เดี๋ยวถ้าเราตายอีกรอบเราต้องทำโล่แล้วล่ะไม่งั้นไม่ไหวว่ะ
โอ้โหเลือดมันรีเต็มหลอดเหมือนเดิม
แต่ว่ามันก็ยังเป็นร่างไอ้นี่อยู่นี่
บอกแล้วมันเป็นเฟสสองเป็นเฟสสอง
มันยังเฟสสองอยู่
มันไม่มีมันไม่มีคาถาแล้วอ่ะ
ใช่ แล้วคิดว่ามันกากอ่ะมันไม่มีกระทาโอ้โห slow
เมื่อกี้ผมโดนทีเดียวตายอ่ะพี่คิดว่าไงอ่ะ
โอ้ย slow โอเค
อุ้ยเฟสสามเฟสสามเฟสสาม
มันมีเฟส
โอ้ย slow ไม่หยุดเลยแม่งเอ้ย
พี่ผมว่าถอยออกห่างๆมา
เฟสสาม
ถอยอยู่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 
ดีกว่าพี่
เฟสสามเลยเหรอ เฮ้ยเฟสนี้มันคานว่ะมันน่าจะหมดทางสู้แล้วแล้วล่ะ
รอบนี้ เป็นง่อยเป็นง่อย
โอ้ยมาใกล้ๆแล้วติดสโลเอาพี่นิว
อู้วันช็อตวัน วันช็อต
อ่ะ
โอ้โห
วันช็อต
โอ้ตีแรงอ่ะ
โคตรแรงเลยเหรอไม่ใช่แรงธรรมดาแบบโคตรแรง
โอ้ตาเบลอ
ต้องมีธนูอ่ะ
โคตรแรง มันไม่ใช่แรงธรรมดา มันตีแบบเรียงตัวเลยตีพี่นิวตีอาร์แล้วมาตีพี่
เฮ้ยแต่เราได้สถานะไอ้นี่นะฮีโร่ของหมู่บ้านอะหรือเปล่า
ใช่หรอไม่เห็นขึ้นเลย ได้หัวใจว่ะ สถานะหัวใจ
ตาเบลอเออโอ้โหหายแล้ว
ไม่รู้ว่าคืออะไรแหละแต่ตายรัวๆเลยแหละพวกเราอะ ตายกันรัวๆ ไอ้โอ้ยดำก็มาทางนู้น เอามันให้ลง เอามันให้ลงให้ได้ โอ้โหนี่ยังไม่ได้ไปไกลจากบ้านเลยนั่นน่ะ ไอ้อาร์มเจออะไรโอ้โห
ไม่ไม่ อะไรอ่ะ
ไอ้อาร์มไอ้อาร์มลงน้ำอาร์มลงน้ำลงน้ำอาร์มมันวิ่งเร็ว โอ้เออไอ้อาร์มไอ้อาร์มไอ้อาร์ม อืม
ไหนบอก
โอ้โหโอ้โหโอ้โห อือหืออือหืออือหือ โอ้โหหัวใจแม่งเยอะด้วย
อู้อู้
เหมือนคืนล้างผีเลยว่ะ
อู้ ทีเดียว
โคตรเยอะ ไม่รู้พี่นิวผมยังไปไม่ถึงพี่นิวเลยอืม
อืม
มาแล้ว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 
โอ้ย จะถึงเมื่อไหร่นี่
อืมอืมอืม มันจะตายแล้วอาม
อู้ อู้ตีตีไกลมาก
โอ้
เกือบตาย
อามเร็วรีบไปช่วยพี่นิว เร็ว
โอ้ย
กำลังไปพี่นิวกำลังไปกำลังไปกำลังไป โอ้พี่นิวโซโล่ว่ะ เสียงแม่งขับไม่หยุดด้วย กำลังไปกำลังไปจะถึงแล้ว
อืม อืมอุ้ยตีเข้าไม่เข้าใกล้ไม่ได้เลย
พี่นิวล่อลงน้ำ มา
ระยะระยะไกลมากเลยอะ
กูตีไม่ถึงว่ะ ทำไมตีมันไม่ได้อ่ะโอ้ติดสถานะเวกเดทแม่งเอ้ย โอเคหายละ
โอ้ยปืนหัว
อืมอืมอืม ผมเอาเอง ใกล้แล้วเหลือนิดเดียว เรียบร้อยหมดแล้วป่ะ
อะไรอ่ะกระดูก
โอ้โหโอ้โห
โอ้ยแกไม่ต้องแก
โอ้ดวงวิญญาณ โอ้ย โอ้โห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  โอ้มาเยอะด้วย
เรียบร้อย
แม่งมาเยอะด้วยโอ้โหระเบิด creeper เฮ้ยมันมีอีกร่างเหรอทำไมมันมาอีกตัวโอ้โห
นั่นนะ
ใต้น้ำมันมาอีกตัวแป๊บนึง
อุ้ยอุ้ย
เราไปกันดีกว่าสู้ตรงนี้ไม่จบไม่สิ้นหรอก ไปละไม่อยู่แล้ว มันไม่จบไม่สิ้นหรอกนะถ้าเราสู้ตรงเนี้ย เราอู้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 กระดูกกระดูก โอ้โหโอ้โหโอ้มันตามมันตามมันตามสู้ไปมันก็
อุ้ย
อู้ถ้าโดนทีเดียวตายเลยนะเนี่ยกระดูกเนี่ย ชิบหายละ โอ้โหแล้วมันล่วงมาไม่หยุดเลย
ชุดจะพัง
โอ้ยล่วงมาไม่หยุดเลย โอเคหมดแล้ว หนีก่อนเราไม่ต้องไปสู้กับมันแล้วล่ะเพราะว่าสู้กับมันมันมาใหม่เรื่อยๆอ่ะเราฆ่ามันไปก็เท่านั้นอ่ะ โอ้โห โกดเฟกมายืนมองหน้าอีก
โอ้ชุดจะพัง
โอ้ชุดผมยังพอเหลืออยู่ ถอยไปก่อน skeleton มาดิมาดิ ชุดชุดเกาะเพชรนะเว้ยชุดชุดเกาะเพชรนะเว้ย โอเค โอ้ ไออาร์ม
หืม
อยู่ไหนอะ
หมูหลองพูดเหรอ
อ๋อโอเค ไปกันเถอะโอ้ยติดสถานะ slow ไม่หยุดเลยเอาจากการ skeleton ดิ slow เดินไปถึงมันช้ามาก โอ้โหโอ้โหโอ้โอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวติด slow
ตอนนั้น
มันติด slow อะ เวนเอ้ย slow ไม่เท่าไหร่ โอ้ย ทั้ง slow ทั้งสถานะอะไรไอ้ แต่แปดบิต
โอเคเรียบร้อย
แม่งโคตรเยอะเลย
โอ้
โอ้วุ่นวายจังวะ
โอเค อืมอืมอืม
กำลังไปกำลังไป วุ่นวายจัดๆเลย
เออ
โอ้แล้วแม่งไกลมากอะ
โอ้ โอ้ยชุดจะพัง
โอ้โห อือหือ
ทำไมได้ยินเสียง
โอ้ย ไอ้ดำอยู่ตรงนั้นอีก ไม่โคตรเยอะเลย ไม่ต้องไปไกลอ่ะแค่หน้าบ้านเราก็เยอะแล้วอ่ะจริงๆ
ตัว ตัวฟ้าฟ้ามันสู้กับ creeper
แล้วตรงนั้นมันตายหมดยังเมื่อกี้เนี่ย
แล้ว อาร์ม อาร์มเห็นอะไรดำๆตรงนั้นไหมนั่นน่ะ
มองไม่เห็นตาบอด
อ้าวแล้วใครยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ
กำลังไปกำลังไปกำลังไปหากำลังไปหา
ไอ้นี่ไงไอ้ตัวใส่เสื้อสูทหรือเปล่า
โอ้
หัวขาวอ่ะ
ใช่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 
นั่นน่ะย่อให้ด้วยอ่ะ
มันเป็นผู้เล่นคนที่สามแต่ไม่ใช่พวกเรา
ฮัลโหลโบ
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว โอ้ติดสถานะอะไรอีกวะเนี่ย เสียงใครบ่น
มุ้ยตัวนึงอะ
โอ้โหแล้วมาเจอบอส <laughs> มาเจอบอสที่เราไม่ได้ฆ่าฆ่าไปแล้วแหละแต่มาอู้ชิบหายแล้วลอยลอยลอยอย่าเพิ่งล่วงล่วงตรงน้ำล่วงตรงนี้ล่วงตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
เนี่ยได้ได้อันนี้มา
สูงมากสูงมากโคตรสูง โอเค โอ้ โอ้ยกระดูกมันปล่อยกระดูกชิบหายแล้ว โอ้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 อยู่ตรงไหนกันนะอยู่ตรงไหนกันนะ
ลองวิ่งไปหาอยู่ไม่ได้เลย
กำลังไปตรงที่พี่ตายอ่ะโอ้โหโอ้โห มันมันเยอะอย่างเงี้ย โอ้ โอ้ยเยอะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ไอ้อาร์มหนีเหอะอย่าสู้มันเลยโอ้หนีอาร์มหนี้
โอ ยหน้าจอมืด
พี่นิวต้องออกห่างจากตรงนั้นพี่นิว โอ้โหโอ้โหโอ้มันไม่สนใจพี่เลยมันสนใจอาร์ม หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน
ตาย
หนีก่อน
ตัวอาหาร
โอ้ยอะไรวะเนี่ย เอาตัวรอดให้ได้ก่อนจากตรงนั้นน่ะ อย่าเพิ่งไปคิดสู้กับมันเลย ไอ้อาร์มตาย โอ้ชิบหายแล้วมันมาเล่นพี่ต่อ ชิบหายละชิบหายละชิบหายละ
เอาหายหายไปแล้ว อุ้ยค่าสติลด
โอ้รถเหมือนกันต้องปักทอสพี่นิว โห เดือดมากคืนนี้ พี่นิวอยู่ไหนวะ พี่นิวกำลังไปหา
โอ้ย
กำลังไปหาพี่นิว โอ้
มีแค่ตัว
อะไรอีกวะน่ะโอ้ยติดถ่วงขา โอ้ยแมงมุมมันยิงใหญ่ได้
อุ้ย
แมงมุมมันยิงใหญ่มาใส่พี่นิว อะไร
โอ้ยค่าสติลด
ฮะ
เพราะฝนตก ฝนตกเลยค่าสติลด
โหแล้วแม่งโคตรเยอะเลยโดนถ่วงขาอีกแล้ว โดนถ่วงขาอีกแล้ว
เออเอาเหอะว่ะ
มา
เออ
อยู่ใต้ต้นไม้ก่อนดีกว่า
เออไม่ไปมันแล้วเออโอ้โห รุมตืบขนาดนี้นะ
ใช่ค่าสติลดรัวๆเลยตอนนี้ น่าจะต้องดำดินแล้วล่ะ
เออ
โอเค อยู่ให้รอดกันก่อนพวกเราอะคืนนี้
ออกไปหน้าบ้านก็ไม่รอดแล้ว
ตอน ตอนนี้กำลังดำดินอยู่ เผื่อเจอเหมืองอะไร โอเค เหมือนจะเงียบจากฝนมานิดนึง โอ้
ลงไปหา lapis enchant ของก่อน
อุ๊ย แร่คริสตัลนี่เราต้องใช้ปะ ไม่ใช่แร่คริสตัลนี่หว่าเออ
ตั้นเหรอ
เหมือนจะไม่ต้องนะ
ยังก่อน
ลงมาลึกเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย ลบหนึ่งเอง โอเค ลงมาโคตรลึกเลยพี่ตอนนี้
สุดท้ายผมก็กลับมาใต้บ้านเนี่ย
พี่ลองลงมาสำรวจด้านล่างดูเผื่อจะเจออะไรหนีผีข้างบนลงมาข้างล่างดีกว่า
อยู่ข้างบนก็ไม่รอดอยู่ข้างล่างก็ไม่รอดเนี่ยตอนเนี้ย
ภาพเบลอ ตอนนี้เจอภาพเบลออยู่ตอนนี้เจอภาพเบลออยู่ อะไรวะเนี่ยอ๋อทอส ที่ภาพมันเบลอหรือเธอไม่ชัดเจน โอเค โคตรลึกเลยเนี่ย โอ้เหล็ก เก็บเหล็กก่อน
โอเคเจอเอาอันนี้ทองแดงก็นึกว่าเหล็ก
อืมมันได้ยินเสียงตัวอะไรสักอย่าง โอ้ขุดมาถึงลาวาแล้วว่ะ
โอ้ย
ห้าสิบหกเลยนี่ว่ะ ลาวาแม่งเยอะจัดเลยข้างล่างอะ
ตาลายโอ้โอ้ตาลายโอ้
ลาวาเยอะจัด
อ๋อกินนมแล้วสถานะวัวหายไปด้วย
จริงเหรอ เดี๋ยวผมต้องลอง โอ้โหตอนตอนนี้ตาเบลอจัดเลย
โอ้ โอ้ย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 
หวังจะเจอแล้วกลับบ้านดีกว่าวะ
โอ้ยโอ้ยเจอเจอวิญญาณวิญญาณ
กลับบ้านกลับไปเจอที่บ้านดีกว่า
บ้านมาก็ไม่ค่อยมีของดีหรอก
<coughs> กระชักไอออกด้วย อย่างน้อยแล้วก็
โอ
กลับไปที่บ้าน
้ยวัว
เออควรกลับอยู่พี่
ทำไมอะ
กลับมาเดี๋ยวพี่รู้เอง
เจอกันที่บ้านนะทุกคน
กลับมาสิรีบๆกลับเลย
กลับมาแล้ว อะไร
มันยังอยู่หรือเปล่าชั้นบนอะ
อะไร อะไรวะ
อ้าว
อะไร
โอ้อะไรวะ
อะไรอามไม่เห็นมีอะไรเลยโอ้
สิบตัวเลย
แล้วทำไมมีศพไอ้โง่ตอนตายอยู่ตรงเนี้ย มันทำอะไรมันลื่นลื่นลื่นบันไดตายหรืออะไรวะตรงเนี้ย ฮะ โอ้โหตัวอะไรมันบ่นอีกแล้วอืมอืมอืม มันจัดเต็มมากเลยว่ะ เฮ้ยโอ้ยรู้แล้วไอ้อาร์มแล้วทำไมมันโผล่ตรงมึงเต็มเลยนะโอ้โหอืมอืม ลาก่อนไม่รอด อุ้ยโดดน้ำทันมันโดดโอ้โหอะไรบนบ้านเต็มเลยวะไหนอาร์ม ไปทำอะไรมันไว้เนี่ยทำไมมันโผล่มาเยอะขนาดเนี้ย
ผมแบบไปขโมยอะไรมันมาวะเนี่ย
หรือว่าชุดเกราะที่เราได้มาใหม่เป็นชุดเกราะคำสาปวะที่มึงใส่อยู่อะอาร์ม
ไม่รู้
ไปใกล้ๆแล้วมันตาบอดอะทำอะไรไม่ได้เลยอะเอาไงดีวะ ต้องไฟวะ ตีตีโดนหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยแม่งตาบอด มองไม่เห็นน่ะโอเคมันหายไปเอง ไออาร์มไออาร์ม โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห ใช่
แน่ใจนะมันหายอ่ะพี่
ใช่แล้วทำไมมันโผล่ตรงมึงเพียบเลยอย่างนั้นนะวะอาร์ม
อ่ะ
เหมือนมันจะแค้นมึงนะอาร์มไม่เกี่ยวกับพี่
โอ้โหมันยังอยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ๊ะไปด้วย
กลับเข้าบ้านก่อนเออตามดิกลับเข้าบ้านอ่ะ
มันตามพี่ด้วยเหรอนะ
โอ้ยมองไม่เห็น
โอ้เลือดเป็นพันเลยเป็นพันเลย
โอ้ ดาววิ่งด้วยตอนนี้ บนบ้านมันหายหมดละโอเค
หายไปแล้ว มันหายไปหมดแล้ว
ให้มันหายไปเถอะโอ้โห weakness โหสถานะหัวใจนี่คืออะไรไม่รู้สี่สิบกว่าวิแต่ weakness นี่ โอเคหายละ
โอ้โห หน้าจอหน้าจอขาวดำ
โอ้ คืนอาถรรพ์จริงๆ
พี่ไปทำอะไรไว้อะ
โอ้ผมถามตัวเองเถอะอาร์มเอ้ย ไหนว่าตัว enchant ด้านบน
ผมไม่ไปทำอะไรใครสักหน่อย
มี lapis ไหมเนี่ย
มีมีอยู่นิดนิด
ขอ lapis หน่อย
นิดนึงอะ
เวลสิบเวลสิบเก้าเองอะขอ lapis หน่อย ไปดูก่อน เผื่อ enchant ได้แบบของดีๆ
โอ้ยวัวอีกแล้ว
สี ตีกระเด็นอุ้ยตีติดไฟเอา อันนี้ unbreaking สองเอามาแล้วกันเอามาใช้ก่อนแก้ขัดแก้ขัด เหลือเลเวลอยู่สิบห้า enchant ชุดเกราะเลยแล้วกัน เอ่อ unbreaking เอามา protection สองเอามา โอเค อืม ดูปลอดภัยขึ้นมานิดนึงนิดเดียวนะใช่ไหมอาร์มอืม ได้ตีติดไฟมาขอลองหน่อย
มองไปฝั่งไหนก็มีแต่แบบตัวดีตัวดีตัวดีเต็มไปหมดเลย
ตายไงตายโคตรเยอะพวกเราอะโคตรเยอะเลยไม่ใช่ธรรมดา แล้วทำไมพี่นิวเขายังไม่กลับมาอีกวะเนี่ยเขายังไม่ตายกับพี่นิวเนี่ยอุ้ย
เดี๋ยวโอ้ยโอ้ย
เอาท้อนหน่อยดีกว่า
แบบตายเป็นสิบอะ
โอ้ย
เจอเจอแผนที่แปลกๆอ่ะ
แผนที่ไปไหนพี่นิว
ไม่รู้ว่ามันมีกากบาทอยู่อ่ะ อยู่ในป่า
ในบ้านในบ้านก็มีแผนที่แปลกๆอยู่อันหนึ่งนะไม่ได้ไปหาเลยอะ
เดี๋ยวรอให้พี่นิวลองเดินไปดูก็ได้ถ้าเจออะไรเดี๋ยวให้พี่นิวส่งพิกัดแล้วพวกเราค่อยไปกัน
ตัวนี้มาอีกแล้ว
มาดิ Enderman มาดิ เฮ้ย เฮ้ย ชิบหายละ Enderman ขโมยดาบ เฮ้ย
เหรอ
ตี Enderman
ไม่ได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ขโมยแต่ว่าตีมันแล้วของตกจากหลุดจากมือ เออ ของ อะไรอีกวะนะอาร์มโอ้โหโอ้โห กำลังไปอาร์มกำลังไปช่วย กำลังไปช่วยรอบมันรอบมันขึ้นฝั่งเลยป่ะ
โอ้ยวัว
อืม
วัวก็โผล่มาจังเลย
อืม อืม
ได้ดีซะด้วย
โอ้ อ๋อพูดโผล่มาอีกแล้ววะเรามีพูดอารักขาเจ้าที่เราแรงเหมือนกันนะเนี่ย เจ้าที่แรง พี่นิวเจออะไร น่าสนใจน่าสนใจไหมแถวนั้นอะ
กำลังลองขุดไปใต้ดินดู
บอกแล้วปราสาทมันเป็นปราสาทโบราณไงเราไปบูรณะปราสาทมาหรือเปล่า
ก็เป็นไปได้วะแต่ทำไมวันแรกๆมันไม่ค่อยโผล่มันโผล่อะไรวันนี้วะ
วันแรกๆเรายังไม่แบบยังสร้างไม่เสร็จไง
อือ อืม เอิ่ม อืม เรียบร้อยครับทุกคน เกม crash อามพี่นิว
ครับ
เอาไงต่อดีพวกเรา เกม crash ว่ะ มันเถื่อนกันจน
เราคง
มันเถื่อนจนเราเข้าไม่ได้เลยว่ะ
เราคงต้องไปลุยในโลกอย่างอื่นต่อแล้ว
โอเค ผมก็ไม่อยากจะจบคลิปอย่างนี้นะทุกคน แต่ว่า นั่นแหละครับ <laughs> mod มันโหดเถื่อนกันจนแบบบอลมันเกิดเยอะจนพวกผม มันมันรับไม่ไหวอ่ะ อืม ก็คงต้องจบกัน
เจ็ดร้อยกว่าตัว
อืม พวกเราคงต้องจบกันเท่านี้นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวฝากความในใจไว้ตอนท้าย ท้ายแล้วกันว่าเรารู้สึกยังไงกับ mod ตัวนี้ ถ้าส่วนตัวผมผมรู้สึกว่ามันเป็น mod ที่น่ารำคาญมากเว้ย แม่งมีตัวอะไรแม่งโผล่มาแบบเต็มไปหมดเลยอ่ะแบบเต็มทุกอย่างอ่ะ
ใช่ ขึ้น หน้าเต็มตลอดเวลา
เออ แม่งแบบ
วิ่ง ๆ ไปเดี๋ยวอืด <chuckles>
ไอพี่นิวสำหรับ mod นี้เป็นไง
บอสมันจะเกิดตรงไหนก็เกิดอ่ะ
อืม ทุเรศเนาะ ก็เดี๋ยวขอ spoil ล่วงหน้าแล้วกัน ถือว่าคลิปนี้จบเร็วไปหน่อยก็เดี๋ยว spoil ว่าใน part หน้าๆพวกเราจะมี อ่า คอนเทนต์ใหม่แล้วนะครับทุกคนก็คือผีเรายังทำอยู่นะ แต่ว่าเราจะมีคอนเทนต์อื่นเพิ่มขึ้นด้วยไม่ว่าจะเป็น อ่าโปเกมอน แนว dungeon หรือว่าจะเป็นไดโนเสาร์หรือว่าปรสิตเราจะทยอยทำลงเลยครับ ก็ฝากทุกคนช่วยติดตามพวกเราด้วยนะครับทุกคน แต่สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
<laughs> ใช่ แจ้งเตือนสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วมาเจอกันใหม่ใน part หน้า นะจ๊ะ อ๋อใต้คลิปนี้โหวตกันมานะว่าอยากดูอันไหนก่อน ระหว่างโปเกมอน อ่าปรสิตไดโนเสาร์และก็ อีกอันนึงคืออะไรนะ dungeon
เอส ซี พี
อ๋อ เอส ซี พี ก็ด้วยนะ เอส ซี พี ก็ด้วยไปเจอกันครับ